สวัสดีครับทุกท่านกับผมแล็กเทพเองนะผมได้เวลากันแล้วนะผมสำหรับการลุ้นกาชากล่อง Yu-Gi Battle of Chaos นะครับผมซึ่งผมสั่งมาเปิดเองจำนวนสามกล่องแต่คลิปนี้ผมจะเปิดแค่กล่องหนึ่งก่อนนะผมผมจะ ลิงก์การ์ดที่ผมต้องการนะครับผมที่ผมแบบอยากได้จากบล็อกนี้ไว้ด้านซ้ายล่างเช่นเดิมนะครับผมก็มาดูกันว่า ผมจะได้อะไรบ้างนะผมบล็อกนี้เป็นหนึ่งในบล็อกที่แบบว่า การ์ดดีถูกใจผมมากๆนะครับผม ก็ได้เวลามาลุ้นกาชากันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะผมแกะกล่องเลย หน้ากล่องสวยงามทีเดียวนะครับผมบล็อกนี้แล้วก็แน่นอนอยู่แล้วเซตแรกนะครับผมคุณก็จะได้ซอง แถมนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะแกะทีหลังสุดนะครับผมแล้วก็แน่นอนอยู่แล้วการ์ดข้างใน ทั้งหมดสามสิบซองนะครับผมผมขออนุญาตเอาออกมาหมดเลยแล้วกัน เดี๋ยวค่อยๆตัดนะครับ ขออนุญาตเอากล่อง โยนออกไปนอกจอก่อน โอเคผมจะ ไม่ได้ไปเร็วมากนะผมจะไปทีละซอง นะครับผม เริ่มกันเลยนะครับผมใครอยากรู้ว่าผมจะได้การ์ดอะไรก็ดูด้านซ้ายล่างนะผม โอ้การ์ดแวมไพร์ใหม่อันนี้ผม Prismatic ครับ <laughs> ผมเห็นแล้วว่าขอบเป็น Prismatic ซองแรกเป็น Prismatic เลย โอ้มาถึงได้ตื่นเต้นเลย ขอดูก่อนว่าเป็นการ์ดอะไรนี่ Prismatic Prismatic เอ่อ มอนเอฟเฟกเหรอ โอเคไม่ ใบนี้ไม่ได้อยากได้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าได้ Prismatic โอเค วางไว้ อยากได้เป็นแบบว่าอย่างอื่นมากกว่าเพราะว่าใบนี้มันคงไม่ค่อยจะมีราคาเท่าไหร่นะผมก็โอเคบล็อกแรก คือเจอ Prismatic ไปแล้วนะครับ เท่ากับว่ามันจะไม่มี Prismatic แน่ๆแล้วผมไม่แน่ใจว่า Prismatic มันจะไปทับ กับ Secret หรือเปล่านะผมแต่ว่ากล่องหนึ่งจะมีฟอยล์สิบเอ็ดใบ ไม่รวมใบแถมนะครับ อ่า super rare เป็น ไดโน ไดโนลัฟเฟียนะครับ อันนี้ก็ไม่น่าจะค่อยมีราคาเท่าไหร่นะผมน่าจะเป็นหนึ่งในทีมที่ อ่าคนไม่ค่อยหากันนะครับผมสำหรับบล็อกนี้ โอ้เปิดสองซองแรกเจอฟอยล์ทั้งสองซองเลย Magic Kuriboh นะครับผมอันนี้การ์ดนี้ดีมากเลยนะสำหรับคนที่จะเล่น Black Magician ใหม่ แบบเซตใหม่ อย่างที่ผมบอกผมได้ spoil การ์ดไปแล้วนะครับผม ได้ spoil การ์ดไปแล้วใครอยากรู้เอฟเฟกต์การ์ดก็ไปดูคลิปที่ผมแบบนั่งอ่านเอฟเฟกต์การ์ดละกันนะครับผมคลิปนี้จะเป็นเปิดเปิดอย่างเดียว ก็โอเค อันนี้เหมือนกันนะครับผม support Black Magician ใหม่เช่นกันนะครับ ดีมากเลยนะ ถึงจะเป็นแค่แบบว่า rare หัวเงินแต่ว่าเอฟเฟกต์ดีมากเลยทีเดียว โอเค ฟอยล์สองใบที่มาเนี่ยไม่ใช่ใบที่ผมอยากได้แล้ว และใบหนึ่งดันเป็น Prismatic ด้วย โอเค ไม่มีอะไร Come on Come on มาหน่อย ไอใบ list ที่อยู่ด้านซ้ายล่างอะ มาหน่อย โอเค ไม่มีอะไร แต่ผมไม่เคยเปิดแล้วได้ Prismatic นะ แต่ว่า นึกว่าจะ ได้ใบที่ ไอ้นี่กว่านี้หน่อย ดีดีดีโอเค Magic Kuriboh อีกใบหนึ่ง เดี๋ยวพอซองเหลือน้อยๆแล้วก็เดี๋ยวผมจะนับ เหลือสักสิบซองอะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมจะบอก บล็อกหนึ่งมาสามสิบซองนะครับ อ่าเวทใหม่บูไอ support บูไอแล้วก็อ่าอันนี้ผม ส่วนตัวผม ใช้นะผมเพราะผมเป็นคนชอบเล่น deck undead จะเป็นแวมไพร์ลิงก์สามตัวใหม่นะครับ สวยเลยทีเดียวเสียดายที่เป็นแค่ rare นะ อยากให้เป็น ฟอยล์นะครับ แต่ว่า โควต้ามันเอาไปให้พวกบูไอพวก Black Mage แล้วก็ <laughs> ไอไดโนเสาร์อะไรเนี่ย ไดโนลัฟเฟียเนี่ย ซึ่งหลายๆคนเขาไม่ได้อยากได้กัน ก็ว่าไป มันใส่มาแบบนี้ก็ว่ากัน เขาต้องใส่ของแบบที่คนไม่ต้องการแบบว่า อ่ะ super rare อ่าชื่ออะไรนะ ลืมไปละ ฟันดิลิสอะไรสักอย่าง ฟอยสามแล้วไม่ใช่ที่อยากได้เลยสักอย่าง บล็อกอ่าบล็อกหนึ่งฟอยสิบเอ็ดนะครับผมเพราะฉะนั้นผมเหลือฟอยอีกแค่แปด ซึ่ง มันคงยากที่จะได้ครบตามลิ้นด้านล่างนะครับ โอเค ไม่มีอะไร เฮ้ยบล็อกนี้มันมี Prismatic จริง แต่ว่ามันแบบ ฟอยใบอื่นมันแบบ เราอย่าเพิ่งเราอย่าเพิ่งตัดสินมัน มันอาจจะมีของดีอยู่ก็ได้ แค่เรายังเปิดไม่เจอ โอ้ได้อีกใบละ ดีจัง ปกติแรกคือบางทีบล็อกหนึ่งมันจะได้แค่แบบใบเดียวอะไรแบบนี้หัวเงินอะ ใบที่เราต้องการอะ อันนี้ผมได้สองแล้วแวมไพร์ตัว หัวแดงเมื่อกี้ ตัวน้องผู้หญิงหัวแดง โอ้ yes Master of Chaos นะครับผมหนึ่งในการ์ดที่หลายๆคนอยากจะได้และต้องการ เพราะมันเป็นตัวหน้ากล่องเลยคุณก็น่าจะเห็น นะครับผมนี่ Master of Chaos เป็น Ultra Rare นะครับ เย่ ถือว่าโอเคโอเคถือว่าโอเค จริงๆถ้าได้เป็น Secret ก็จะดีนะแต่โอเคโอเค Ultra Rare ก็ก็โอเคดีกว่าไม่ได้ดีกว่าไม่ได้อย่าไปบ่นนะครับ ได้แล้วอย่าไปบ่น ก็ขอแวมไพร์หน่อยนะ Undead Vampire สักใบหนึ่งอะไรอย่างงี้ โอ้ Chaos Nephthys นะครับ Ultra Rare ก็ อืมไม่ได้อยากได้นะแต่ว่าได้มาสะสมก็ก็โอเคแหละ Ultra Rare Chaos Nephthys foil ก็ห้าแล้วนะครับผมห้าแล้วเหลืออีกหกใบฟอยล์ อู้โอเคโอเค โอเคใบนี้ผมไม่ได้ list ไว้แต่ว่าเป็นใบที่มีราคานะครับผม Charmer ธาตุมืดนะครับผมลิงก์ตัวนี้เอฟเฟกต์จริงก็ค่อนข้างมีประโยชน์ด้วยแล้วก็ ถ้าเป็น Secret หรือเป็น Prismatic จะแพงมากเลยเป็นหนึ่งในการ์ดที่แพงอันดับต้นๆของบล็อกนี้เลยนะครับ โอเค โอเคมากเลยทีเดียวโอเคคือผมไม่ได้ list ไว้แต่แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่า มันเป็นใบที่มีราคานะครับผม ชื่ออะไรนะ Dark อะไรสักอย่าง ฟอยหกแล้วนะครับผมก็เหลืออีกห้า Secret ยังไม่มา Ultimate ยังไม่มานะครับ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าออกเป็น Prismatic ไปแล้ว Secret จะออกได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับมัน Prismatic มันอาจจะไปทับ Secret ไปแล้วก็ได้ อันนี้ผมไม่รู้นะถ้าใครรู้ก็วานบอกหน่อยแล้วกันแต่เดี๋ยวเปิดแล้วคงรู้เองแหละถ้ามันไม่มี Secret ก็แสดงว่า มัน Prismatic มันทับ Secret ไปแล้วนะครับ แต่ Ultimate อะยัง Ultimate Rare ยัง อืม ขอ Blue Eye แล้วก็ Illusion of Chaos นะ ฟอยที่เหลือเนี่ย โอ้โอเค ดี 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 Amnesty King Doom Machina Ultimate Rare ครับผม โอเค โอเค เป็น เป็นหนึ่งในการ์ดที่ดีนะครับ ใน ผมไม่ ผมไม่รู้ว่ามีราคาหรือเปล่า แต่ว่าเอฟเฟกต์อะใช้เล่นจริงดีครับผม เป็น Ultimate Rare โอเค โอเค ก็ถือว่าไม่แย่นะ อ่า บล็อกนี้ถือว่า ถือว่าไม่แย่นะ ฟอยก็เหลือ สี่ เหลืออีกสี่ครับผม ผมจะนับให้ว่าเหลือกี่ซอง โอเค Ultra Rare อีกใบเป็น ไอเจด นะครับ ก็ไม่ ไม่ได้อยากได้เท่าไหร่ และคิดว่าไม่น่าจะมีราคาด้วยนะครับ ไอเจด โอเค ฟอย แปด แล้วนะครับ เหลืออีกสาม ถ้าผมไม่ผิดพลาดอะไรนะ น่าจะเหลือสามโอเค ไม่มีอะไร อ่ะ ขอดูหน่อยว่าเหลืออีกกี่ซอง เหลือเก้าซองครับผม ก็ประมาณว่าเปิดทุกสามซองจะต้องเจอฟอยล์หนึ่งประมาณนี้ เพราะว่าเหลือฟอยล์อีกสามใบ อืม โอเค super rare โซเคนนะครับ ตัวนี้ ถ้าผมไปจำผิดนะเนี่ย ผมนึกว่าตัวนี้อยู่ใน ultra rare เอาเป็น super rare นะครับ เป็นหนึ่งในใบที่ต้องการตาม list ที่ผมเอาไว้ด้านซ้ายล่าง โอเค เหลือฟอยล์อีก วางไหนดี วางนี่แล้วกัน เหลือฟอยล์อีกแค่สองใบนะครับผมในบล็อกนี้ ไม่รวม ไม่รวมซองนี้นะ ไม่รวมซองนี้เอ่อ บูไอจะมาหน่อยสักใบไหม บูไอ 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 โอเค <laughs> กับดัก ไดโนลเฟียนะครับ ซึ่งไม่อยากได้เลย ไม่อยากได้เลย ไดโนลเฟีย กับดัก ก็ super rare ไม่มีอะไรมาก ผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีราคานะผมน่าจะเป็นหนึ่งในฟอยล์ที่ถูกที่สุดในบล็อกนี้แล้วล่ะมั้งสำหรับกับดักใบเมื่อกี้ คือได้ <laughs> ได้ Prismatic เนี่ย ไม่รู้จะดีใจดีหรือเปล่า ดันเป็นใบที่ไม่ต้องการ ควรจะดีใจใช่ไหมเวท support บูไอใหม่นะครับ เป็นชื่ออะไรนะ Ultimate Fusion มั้ง ในเมื่อมีเวท support แล้วฟอยอีกใบขอเป็น Illusion of Chaos หรือไม่ก็ บวยอะไรก็ได้อะ ยัง ยังไม่มา เหลือฟอยแค่ใบเดียวนะครับ มันจะต้องมีฟอยอีกใบแน่นอน ยัง ยังไม่มา อืม ยังกับดักใบนี้ <laughs> ฮาดิ ทำให้ใช้ชีวิตชุบชีวิตได้แบบเวอร์ชั่นกับดัก ส่งชุบชีวิตจากใน deck ลงสุสาน แล้วก็แบบมีผลเหมือนชุบชีวิตเลยแหละ ฟอยอีกใบ โอเค แดกมา นะครับ ไม่ใช่บูอาย ไม่ใช่ จริงๆ ใบนี้ก็รู้สึกว่าจะมีราคานะ แต่ว่า อ่า ผมไม่ได้ต้องการนะครับ แดกหมา แดกมา แล้วเราควรจะเรียก แล้วก็เหลืออีกสองซอง ซึ่งไม่ ไม่น่าจะมีฟอยล์ ไม่น่าจะมีนะครับ ถ้ามีก็แปลกนะ แต่ผมว่าไม่ ไม่น่านะ ไม่น่าจะมี อืม มีใครเคยตัดโดนการ์ดบ้างไหม เล่าให้ผมฟังด้วยนะ โอเค ไม่มีครับผม ก็นั่นแหละ ฟอยล์สิบเอ็ดใบ หมายความว่า Prismatic เอ่อ จะไปทับ Secret Rare ถ้าได้ Prismatic ก็คือ หมายความว่าคุณเสียโควต้า Secret Rare ไปแล้ว การ์ดสวยนะ การ์ดสวยแต่ว่าราคาไม่รู้ แล้วก็ อ่ะ มาลุ้น มาลุ้นซองพิเศษกันนะครับ การ์ดอยู่ไหนวะ ต้องระวัง ไม่ให้ตัดโดนการ์ด อ่ากับดัก <laughs> รู้เลยอะไร เพราะว่ามีกับดักใบเดียวที่จะเป็นฟอยล์ได้ก็คือใบนี้นะครับผม ก็โอเครวมกับอ่า ซองพิเศษก็จะเป็นฟอยล์สิบสองใบนะครับผม ก็ไม่ได้ Blue Eye เลย ไม่ได้ Blue Eye เลย ไม่รู้จะ รู้สึกยังไง แต่ว่าโดยรวมก็ถือว่ากลางๆ กลางๆนะครับสำหรับบล็อกนี้ คือไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดีมากนะครับผม แล้วก็แน่นอนผมมีอีกบล็อกที่จะเปิด แต่ว่า จะไปไว้คลิปหน้า จะไปไว้คลิปต่อไปจะแยกกันเผื่อใครที่จะดูว่าบล็อกนี้ได้อะไรบ้าง แล้วก็บล็อกที่สองผมได้อะไรบ้างนะผมใครที่ติดตามชมมาชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ก็ได้ใครไม่ชอบกด dislike ก็ได้นะผมแล้วก็ ไปเจอกันอีกทีที่บล็อกที่สองนะครับผม